อ่ะโอเคทุกคนต่อจาก อี พี หนึ่งนะมา อี พี สองอ่ะ อี พี นี้ผมก็ตื่นแต่เช้าเลยพาน้องซ่าและก็แม่บ้านลงจากจุดที่เรากางเต็นท์เมื่อคืนนี้นะ ออกเดินทางแต่เช้าฮะ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัดที่สูงที่สุดในประเทศไทยฮะ วัดป่าภูทับเบิกทุกคนอ่าแล้วก็พาไปที่ถนนลอยฟ้าเป็นถนนตัดใหม่นะ นาสะอุ้งภูทับเบิกนะก็บอกว่าถนนเส้นนี้นี่เป็นถนนที่สวยมากฮะ วิวนี่บอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างแน่นอนนะ <laughs> อ่ะโอเคเราออกเดินทางกันเลยฮะ ผมก็ออกเดินทางแต่เช้านะตื่นเช้ามาเก็บเต็นท์ ถ่ายบรรยากาศนะตอนที่หมอกมาโอ้ก็ถือว่าโอเคฮะทริปนี้ก็ สวยงามฮะอาจจะไม่ อาจจะไม่อะไรดี อาจจะไม่ถูกใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าจะเจอหมอกจุกๆไง แต่ว่าเจอแค่นี้ก็โอเคฮะเดี๋ยวปีหน้ามาแก้มือใหม่ปีนี้ก็ได้แค่นี้พอได้บรรยากาศนะปีหนึ่งเรามาเที่ยวหนึ่งครั้งนะก็ขอแค่ได้มาแค่นี้ก็ดีใจแล้ว หมอกอาจจะไม่จุกสักเท่าไหร่นะแต่ก็ พอได้อยู่ฮะบรรยากาศสวยงามฮะมองเห็นวัดป่าภูทับเบิกได้อย่างชัดเจนเลยฮะจุดที่ผมกางเต็นท์เนี่ยบอกได้เลยว่า สวยมากทุกคน ใครที่สนใจก็ตามรอยช่อง Phat พาไปมาได้เลยนะบรรยากาศแล้วก็จากที่ได้สัมผัสนี่เป็นอย่างไรก็ทักไลน์ไปพูดคุยกันได้ฮะว่าเราได้เป็นผู้ประสบภัยหรือยังนะจุดที่ผมแนะนำคือ ผมก็มาครั้งแรกนะมาครั้งแรกก็ได้เป็นผู้ประสบภัยเลยฮะโอ้โห บอกได้เลยว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะลมค่อนข้างแรงฮะ <laughs> อ่ะโอเค อี พี สองก็จะพาไปที่วัดป่าภูทับเบิกถนนตัดใหม่นาสะอุ้งภูทับเบิกนะนะความสวยงามและความอลังการจะเป็นอย่างไรฮะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน ออกเดินทางกันเลยฮะ let's go โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะจุดแรกฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างบนวัดกันว่าเป็นอย่างไรบ้างฮะความสวยงามจะเป็นอย่างไรผมก็มาครั้งแรกนะผมก็ไม่รู้ว่าด้านบนเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะบรรยากาศทางขึ้นค่อนข้างชันนะทุกคน ถ้าใช้แรงเยอะไปเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายเรานี่น็อกได้ฮะ มาถึงจุดแรกฮะจุดแรกก็จะเป็นจุดที่เขาไหว้กันนะเป็นเจ้าแม่กวนอิมฮะจุดนี้ก็คนค่อนข้างไหว้เยอะนะ ก็จะมีพระนอนอยู่ด้านในฮะด้านในก็จะเป็นพระนอนองค์ใหญ่มากฮะก็พาแม่บ้านเข้าไปไหว้ฮะ ขอพรอยากได้อะไรก็ขอฮะ ถ้าประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าลืมมาแก้บนนะอ่าโอเคต่อมาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูบริเวณรอบๆด้านนอกบ้างฮะด้านนอกนี่ฮะโอ้โหเขาเรียกอะไรเนี่ยเจดีย์ไหมคือมันสูงมากทุกคนโอ้ยมองไปเนี่ยสุดลูกหูลูกตาเนี่ยตัดกับท้องฟ้าสีฟ้านะ สวยงามมากฮะอ่ะไปอีกจุดหนึ่งฮะอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างทุกคนก็เวลาเดินไปก็ใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งฮะ มองข้างบนดีๆอาจจะมีอะไรตกหล่นมาโดนหัวเราได้นะ <laughs> ต้องมองดีๆนะก็ประมาณนี้สำหรับจุดเที่ยวจุดแรกนะวัดป่าภูทับเบิกนะวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทยที่จอดรถก็ค่อนข้างน้อยนะทุกคน แนะนำถ้าเอามอไซค์มาจะดีมากนะของผมก็เอามอไซค์มาไงก็หาที่จอดง่ายฮะ อ่ะโอเคทุกคน จุดที่สองผมจะพาไปที่ถนนตัดใหม่นะนาสะอุ้งภูทับเบิกนะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวพาชมบรรยากาศบริเวณลานหินลานชมวิวอะเดี๋ยวไปดูกันซิว่าจะสวยขนาดไหนอะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูอ่ะโอเคทุกคนไปชมกันเลย เสร็จสับเรียบร้อยฮะนี่ฮะรูปของเราก็ หล่อใช้ได้เลยเนี่ยก็จะประมาณนี้ทุกคนบรรยากาศนะเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะตั้งแต่ จุดที่เป็นลานชมวิวนะ ขึ้นไปที่วัดป่าภูทับเบิกนะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศบริเวณข้างทางนะว่าจะสวยงามอลังการขนาดไหน ในคลิปก็จะมีแบบว่าถ่ายด้วยกล้อง GoPro แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ ภาพก็จะมีสลับตัดกันไปอะไม่มีตัดต่อนะทุกคนผมจะถ่ายยาวๆ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าบรรยากาศข้างทางที่ผมได้ขี่รถผ่านนะ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรอะขี่ไปเล่าไป เจออะไรก็เล่าเจออะไรก็ถ่ายอะตามสไตล์ช่อง Phat พาไป ถ่ายแบบยาวๆฮะไม่มีตัดต่อถ่ายไปจนถึงวัดป่าภูทับเบิกเลย อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี วัดป่าภูทับเบิก ถนนนาสะอุ้งภูทับเบิกนะทุกคน ความสวยงามและความอลังการจะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยฮะ Let's go
นาสะอุ้งฮะวัดป่าภูทับเบิก น้องซ่าก็ได้มาเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ช่อง Phat พาไปเรามาเลยนะ ไปได้ทุกที่ฮะแค่มี Forza เออ โอ้สวยมากฮะจุดนี้ น้ำมันเต็มถังอะ ถ่ายยาวๆนะทุกคนไม่มีตัดนะ ถ่ายไปจนถึงวัดป่าภูทับเบิกเลยฮะ เนี่ยฮะจุดกลางเต็นท์ใหม่ทุกคน เพิ่งทำใหม่ฮะยังไม่เสร็จอัปเดตเลยอัปเดตวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่จุดนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ฮะเมื่อกี้ผมก็ไปถ่ายรูปจุดนี้แหละหลายรูปเลย สวยมากฮะ เหมือนจะมีคนมากางเต็นท์นะแต่ว่ามันไม่มีห้องน้ำนะจุดนี้ ทางอาจจะเปลี่ยวฮะ แต่ถ้ามีพรรคพวกมาโอเคฮะใช้ได้เลย มีไฟโซลาร์เซลล์ให้ฮะ เนี่ยไฟโซลาร์เซลล์ โอ้ สวยงามฮะสวยงาม นู่นนะวัดป่าภูทับเบิกอยู่ข้างบน มองเห็นแบบนี้เหมือนจะอยู่ใกล้ๆนะ โอ้แต่จริงๆไกลทุกคน ทางค่อนข้างชันนะ ทางขึ้นทางลงค่อนข้างชัน รถที่แบกน้ำหนักแบบผมเนี่ยต้องขับขับขี่แบบระมัดระวังอะเนี่ยทางชันมากทุกคน อืม แต่ทางสวยจริงๆอะตัวนี้ จะเที่ยงแล้วไงแดดก็เลยแรงหน่อยฮะ แดดจัดมากฮะตัวนี้ แต่ท้องฟ้าเปิดอะสวยงามมาก นู่นนะผมต้องขึ้นไป ขึ้นนะตรงนี้ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงฮะ แบบนี้ทั้งเส้นนะ จะมีป้ายบอกอยู่เป็นระยะว่า ทางซิกแซกนะ เบรกก็สลับอะอย่าไปกำเบรกแช่นะ สลับเบรกสลับเบรกอะ เดี๋ยวน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะไหม้ทุกคน มันจะเดือดอะเบรกไม่อยู่คันนี้ เอาเร่งส่งเลย ท้องฟ้าสวยงามมากอะ สีฟ้า ตัดกับก้อนเมฆสีดำๆนะ ตรงนี้ก็ปล่อยไปเลย แล้วก็ส่งไป โอ้โห ตอนนี้ผมยังอยู่ภูทับเบิกอยู่นะ รอบนี้ น่าจะถึงบ้านมืดค่ำแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เรามีเวลาน้อยฮะ มืดค่ำไม่เป็นไรหรอก คือมาแล้วก็ต้อง เก็บภาพบรรยากาศไปฝากทุกคนนะ ใครที่ ยังไม่ได้รถใครที่อยากจะมาวันนี้ผมก็มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูแล้ว แล้วก็เอา Forza มาลองแล้ว สบายมากครับ Forza แบกน้ำหนักเยอะนะแต่ก็ ไม่มีปัญหา เร่งสบายๆเลย น้ำหนักแม่บ้านก็ประมาณเท่าไหร่เนาะ ของผมหนักประมาณแปดสิบอะแม่บ้านน่าจะประมาณ ห้าสิบอะ ห้าสิบนี่ประมาณนี้แหละ น้ำหนักกระเป๋าอีกประมาณสิบกิโลอะ ก็ก็ร้อยกว่าโลนะ แต่ก็ Forza ก็ทำได้ดีอะ ไม่ใช่ปัญหานะ เส้นทางโค้งเยอะฮะตรงโค้งก็จะมีพวกหินเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเราโค้งแรงๆเนี่ยอาจจะลื่นได้ทุกคน สองข้างทางนี่ก็เหวทั้งนั้นเลย ตกลงไปเนี่ย เรียบร้อยแน่นอนนะ <laughs> บริเวณข้างทางก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ให้นะ ก็จะมีติดอยู่ตามโค้งนะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกโค้งหรอก เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นของชาวบ้านนะชาวบ้านก็จะเลี้ยงวัวค่อนข้างเยอะทุกคน ต้องระวังน้องวัวเนี่ยฮะ น้องวัวก็จะเยอะหน่อย บางทีชาวบ้านก็ผูกไว้ข้างถนนนี่แหละ อือหือ โอ้ตรงนี้ชันมากทุกคน ทางลงยาวๆฮะ เห็นวัดป่าแล้ว วัดป่าเมื่อกี้คนเยอะมากฮะเมื่อกี้ผมก็เข้าไปดูอยู่เข้าไปไหว้พระทำบุญอยู่ฮะ ถ้าเห็นผมมาอีกทีหนึ่งก็แปลว่าผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> เมื่อกี้ก็ไปบนไปแล้วฮะ ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมจะกลับมาอีกฮะ ถึงไม่ถูกผมก็มาฮะ <laughs> ก็ปีหนึ่งอะปีละครั้งก็ยังดีนะทุกคนนะ มาให้รางวัลตัวเองบ้างฮะ ทำแต่งานนะไม่มีเวลาให้กับรางวัลไม่มีรางวัลให้ตัวเองเนี่ยมันมันเหนื่อยนะ เนี่ยเรามาเปิดโลกอะ มาขี่รถเที่ยวอย่างเงี้ย ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยอะเหนื่อยแต่ว่ามัน มันสบายใจอะเออเราได้ออกมาเที่ยวได้เปิดโลกไง ได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆอะ ทำงานน่าเบื่อออกมา เปิดโลกบ้างอะอย่าทำแต่งาน ถุงมือก็ลืมอะ <laughs> ลืมไว้ที่ป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะเดี๋ยวต้องไปดูฮะขากลับ ไปดูว่าถุงมือเรายังอยู่ไหม ผมว่าน่าจะยังอยู่นะ ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงเราจะเดินทางกลับแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงภูทับเบิกเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนน นาสะอุ้งฮะ พาทุกคนลัดเลาะฮะกินลมชมวิว โอ้ จุดนี้ค่อนข้างชันทุกคน นู่นนะต้องขึ้นไปบนยอดเขานู่น ตัวนี้ต้องส่งยาวๆนะ ก็รอให้รถคันหน้าเขาไปก่อนนะ เราจะส่งยาวเลย ทางชันมากนะ แต่ไม่ใช่ปัญหา ผมบอกแล้วว่า Forza มันสบายมาก รถผมก็เดิมๆอะมีเปลี่ยนแค่โช้คแล้วก็โหลดหน้านะ จะได้ขับขี่ง่ายขึ้นนะขับขี่สบาย ถ้ารถเดิมๆมันจะสูงไปทุกคน อู้ยทางชันมากฮะ น้องซ่าสู้ๆอ่ะสู้เขาสู้เขาลูก โอ้ยลูกพ่อ สบายมากฮะ ติดคาเนินผมก็ลองจอดเบรกอยู่แล้วทุกคนจอดเบรกแล้วก็ลองออกตัว Forza ก็ทำได้สบายอะ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะถือว่าดีอะรถรุ่นนี้ ไม่ผิดหวังอะสำหรับคนที่จะซื้อความเร็วก็ยืนพื้น หนึ่งร้อยยี่สิบ สบายๆอะหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ทำได้อะถ้าคุณกล้านะ ผมก็ไม่ได้กล้าอะไรขนาดนั้นตอนผมมาก็ประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบไม่ถึงร้อยยี่หรอกประมาณร้อยหนึ่งอะ โอ้ลูกพี่พยักหน้าให้ด้วย ธรรมดาสายมอเตอร์ไซค์อะ สายมอเตอร์ไซค์เวลาเจอกันก็จะพยักหน้าให้กันนะเดี๋ยวไม่ก็ยกนิ้วให้กันนะ คือเราชอบอะไรที่ว่าเหมือนกันนะชอบ แนวแบบว่าแนวเดียวกันนะ ทักทายกันนะ ผมก็ไม่เคยมีใครมาทักทายนะ รู้สึกรู้สึกดีอะ อย่างที่วัดป่าเมื่อกี้วัดป่าภูทับเบิกก็มีคนมาทักทายอยู่นะเขาก็เห็นป้ายทะเบียนเรา ชลบุรีอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าอุ้ยออกออกมาตั้งแต่กี่โมงพี่ชลบุรีนี่ไกลอยู่นะ เออนั่นแหละเราก็ทักทายกันนะโอ้ ดีอะดี ความสุขนะ คนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันนะก็จะได้เห็นที่ภูทับเบิกนี่แหละสายมอเตอร์ไซค์เยอะมากฮะ รถยนต์ก็มีทุกคนแต่ว่าเขาชอบสบายไง รถยนต์ผมไม่แนะนำหรอกฮะ เข้าวัดเมื่อกี้ก็โอ้โหหาที่จอดกันวุ่นวายไปหมดฮะมันไม่มีที่จอดทุกคน เนี่ยคนที่ขับรถยนต์มาก็เยอะอยู่นะ ส่วนมากจะเป็นโตโยต้า รีโว ฟอร์จูเนอร์อย่างเงี้ย รถครอบครัวฮะ พาครอบครัวมาเที่ยวไงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้ แต่ว่ามันก็ก็มีหลายคนนะทุกคนที่แฟนเข้ามาด้วยนะ แฟน ขี่รถขับรถใหญ่นะขับรถยนต์ ฮะแต่ตัวเองขับมอเตอร์ไซค์ฮะ <laughs> มันบอกเขาบอกว่ามัน มันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะคือเราก็ ยังไงอะมันอธิบายไม่ได้ทุกคนคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือชอบจริงๆอะ อย่างผมก็มีรถยนต์อยู่นะแต่ผมก็ไม่ขี่ไม่ขับมาเพราะว่ามันอะไรเพราะว่ามันลำบากทุกคน หาที่จอดนะ หาที่จอดยากแล้วก็เนี่ยเวลาขึ้นทางชงทางชันอย่างเงี้ยถ้าขึ้นอย่างเงี้ยโอเคอะ แต่ถ้าเราไปจอดติดคาเนินอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราต้องเว้นระยะห่างก่อนทุกคน ผมจะส่งอ่า มอไซค์มันไม่ยากนะฮะมันส่งสบายอยู่แล้ว แต่รถยนต์นี่เขาหนักเนี่ย ถ้าเราไปจี้ท้ายเขามากเกินไปเนี่ยเขาอาจจะ ยังไงอะตกใจ <laughs> จุดกลางเต็นท์ใหม่อะก็มีหลายพื้นที่เลยโอ้ทุกคน แก๊ง บิ๊กไบค์ฮะ โอ้โห เท่มากฮะ เนี่ยคนที่ชอบเดียวเดียวกันนะ รถจะกี่ซีซีรถจะเล็กรถจะใหญ่รถจะแพงแต่ก็แนวเดียวกันนะชอบสองล้อเหมือนกัน บางทีก็มีคนมาทักทายเรานะเขาขี่บิ๊กไบค์อย่างเงี้ยเราขี่แค่ Forza อย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้มองจุดนั้นทุกคน เขาน่าจะมองแบบว่าชอบอะไรแบบว่าเหมือนกันกับเราเนาะ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะ บิ๊กไบค์นี่คันหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะซื้อ Fortuner ได้คันหนึ่งอะ แต่ก็เขาไม่ซื้อไงเขาซื้อบิ๊กไบค์เห็นไหม เพราะว่าความชอบล้วนๆนะ น้ำมันก็แนะนำเติมเต็มถังนะก่อนขึ้นภูทับเบิกก็จะมีปั๊มพีทีฮะอยู่ใกล้ๆกับเซเว่นภูทับเบิก เติมเต็มถังเลยฮะเพื่อที่จะมาขี่เล่นที่ถนนนาสะอุ้งเนี่ย เส้นทางค่อนข้างไกลฮะทุกคน ไกลมากฮะ โอ้รถลูกพี่ฮะลูกพี่เป็นไรเนาะเนี่ย ทะเบียนก็กินขาดแล้วโอ้ตองเจ็ดเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เห็นเจดีย์วัดป่าแล้ว โอ้วัดป่าเนี่ยคนที่จะขึ้นไปต้องต้องบอกก่อนว่าร่างกายต้องแข็งแรงนะทุกคนนะ คนเป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดันอย่างเงี้ย ไม่แนะนำอะทางชันมากฮะ เมื่อกี้ผมก็ขึ้นไปกับแม่บ้านนะ โอ้ เกือบเป็นลมอะ <laughs> คนไม่เคยออกกำลังกายนะ อืม ถือว่าเหนื่อย ใช้ได้เลยฮะ อ่ะ ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว ถ่ายไปด้วยฮะเล่าไปด้วย จะได้ไม่เบื่อนะ สไตล์ผมก็แบบนี้แหละ ถ้าผมอยู่คนเดียวไปอยู่กับเพื่อนในโรงงานผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เงียบอะไม่ค่อยพูดหรอก แต่ถ้าผมได้ออกมาแบบนี้เนี่ย โอ้พูดไม่พูดไม่หยุดเลยอะ <laughs> ชอบอะ คือแต่ถ้าอยู่โรงงานอย่างเงี้ยเราเจอคนที่แบบว่าชอบแนวเดียวกันนะเราก็จะพูดเยอะ อืมมีเรื่องเล่าเยอะฮะเพราะว่าเราชอบแนวเดียวกัน แต่ถ้าแต่ส่วนมากทำงานโรงงานก็มีแต่ พวกกินเหล้านะผมก็ไม่กินเหล้าไงก็ ไม่ค่อยมีสังคมละ หายากอะคนที่ชอบเที่ยวแบบผมขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ย แต่ว่าเราก็ยังทำงานประจำอยู่ไงไม่มีเวลาออกมาบ่อยอะ ออกมาทีแล้วก็ต้องหาอะไรที่มันสวยๆงามๆมาฝากทุกคนนะ มาแล้วก็อย่างนี้นะ ตอนแรกว่าจะ ว่าจะกลับเลยไงคือเก็บเต็นท์แล้วก็กลับเลย เพราะว่าเมื่อกี้ช่วงเช้านี่หมอกหนามากอะ หมอกหนาแล้วก็มันไม่เห็นอะไรเลยทุกคน คือผิดหวังอะรอบนี้ไม่ได้เห็นน้องหมอกนะ แต่ก็สวยงามเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวมาแก้มืออีกฮะ รอบหลังอาจจะ เช่ารีสอร์ทนะ <laughs> กางเต็นท์คือ เราต้องมาหาเองทุกคนผมมาหาเองด้วยไงแล้วก็พอมาจริงแล้ว จุดกางเต็นท์แต่ละจุดเนี่ยมันเต็มอะผมก็เลยต้องเสียเวลา ขับรถหาขี่รถหาจุดกางเต็นท์นะ ก็มองด้วยสายตาเลยฮะจุดไหนที่แบบว่าโล่งๆนะไม่ค่อยมีเต็นท์ ก็ขี่ไปถามกันเลยฮะ นั่นแหละ มันก็เลยมืดค่ำครับเมื่อคืนนี้ประมาณห้าโมงอ่ะผมไปถึงจุดหมายแล้วก็ หาที่กางเต็นท์ได้นะ ก็โอเคฮะ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันมืดค่ำเลยทุกคนกลางอาจจะลำบากหน่อย เต็นท์ก็กางไม่เรียบร้อย อืมอ่ะโอเคทุกคนถึงวัดป่าแล้วพาชมบรรยากาศที่วัดป่าภูทับเบิกทุกคนวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทย รถเยอะมากฮะคนมาทำบุญเยอะมาก การจราจรติดขัดฮะเนี่ยสำหรับคนที่เอารถยนต์มาเนี่ยแบบนี้เลย ผมไม่แนะนำนะแต่ถ้าพาพวก เนี่ยฟอร์จูเนอร์เนี่ยจะเล่นผมแล้ว ไฟหน้าผมแพงด้วย นี่ทุกคนบรรยากาศที่วัดป่าภูทับเบิก รถเยอะมากฮะ โอเคไปได้ โอ้โหคนกำลังแห่กันมานะ วันนี้วันอังคารนะ วันอังคารที่ยี่สิบสองอะ แต่ว่าคนก็มาเยอะอยู่นะ ผมนี่อุตส่าห์มาแบบว่าวันที่เขาทำงานกันนะ แต่ก็ยังเจอรถเยอะ แหมเลี่ยงไม่ได้จริงๆฮะ อ่ะโอเคทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้ออกเดินทางกันต่อฮะ
โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึงวัดป่าภูทับเบิกเลยนะสำหรับ อี พี สอง ก็ประมาณนี้ทุกคนคือคลิปค่อนข้างยาวฮะเดี๋ยวมี อี พี สาม ต่อฮะสำหรับ อี พี สาม ก็จะเป็น อี พี ในการ ลงภูทับเบิกฮะถ่ายแบบยาวๆเช่นกันถ่ายแบบไม่มีตัดต่อฮะถ่ายไปเล่าไปเจออะไรก็เล่าเจออะไรก็ถ่ายตามสไตล์ช่อง Phat พาไปนะขาลงนี่บรรยากาศข้างทางจะเป็นอย่างไรเราจะพบเจออะไรบ้างเดี๋ยวรอติดตามชมต่อใน อี พี สาม ฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นฮะ เฮ้ยทุกคน มีอุบัติเหตุฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้อุบัติเหตุนะอุบัติเหตุทุกคน โอ้นี่มันวัยรุ่นอินโดฮะ สายทัวริงฮะ รุ่นใหญ่ไม่ใช่รุ่นพี่เนี่ยรุ่นใหญ่ฮะ บี เอ็ม ฮะ จี เอส แรงจัดฮะ